สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to thip channel เด้อพี่น้อง สบายดีแลงๆวันที่เจ็ดพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้ทิพย์ก็อยู่ที่วัดตะแลวเก่าเนาะหรือว่าเป็นวัดที่ทิดบางเคยบวชอยู่บนนี้เนาะพี่น้อง และก็อยู่ที่วัดแห่งนี้มื้อก่อนแม่นเพิ่นได้จัดงานก็คือวางศิลาฤกษ์เพื่อสร้างหอแจกหรือว่าศาลาโรงธรรมเนาะพี่น้อง เพราะว่าวัดตะแลวเก่านี่ก็เป็นวัดที่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยสงครามพู้นเนาะ แล้วก็เป็นวัดที่แบบยังบ่ทันได้มีหอแจกพี่น้อง ก็คือพี่น้องจะเห็นตั้งแต่เจดีย์เนาะอยู่ทางนั้น แล้วก็ทางพุ่นก็มีศาลาสองหลังเนาะอยู่พุ่น แล้วก็ทางล่างนี่คือเป็นศาลาน้ำเนาะพี่น้อง นี่ก็คือจะเป็นบ่อนที่ญาฐานโทษเพิ่นอยู่เนาะญาฐานโทษเพิ่นก็คือเป็นที่บ่แน่ใจเนาะก็คือเพิ่นเป็นอยู่ในคณะขั้นแขวงอะนะพี่น้อง อ่าถ้าเว้าผิดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายบ่จื่อ <laughs> บ่จื่ออันนั้นเพิ่นเนาะ การในคลิปนี้ก็มีเงินจาก ยู เอส เอ พี่น้องก็คือไอเล็กเนาะซึ่งไอเล็กก็คือได้เฮ็ดบุญอยู่ที่วัดโพนงามเนาะก็คือหนึ่งร้อยเหรียญที่ได้ไปวางศิลาฤกษ์เมื่อวานนี้พี่น้อง และก็ช่วยงานศพน้าบ่าวเนาะก็คือห้าสิบดอลลาร์และก็ และก็วัดตะแลวก็คือหนึ่งร้อยดอลลาร์ที่จะมามอบในมื้อนี้พี่น้อง และก็ห้าสิบดอลลาร์เพิ่นว่าเฮ็ดโรงทานเนาะก็คืองานผ้าป่าอยู่ที่วัดบ้านโนนสว่างหรือว่าวัดวัดบ้านทิพย์เนาะพี่น้อง กะมื้อนี้ก็เลยแล้วเวียกแล้วงานแล้วพี่น้องก็เลยจะมาถวายเพิ่นเนาะแต่ที่จริงว่าสิมาให้ทันมื้อก่อนพี่น้องมื้อก่อนก็คือมื้อวันที่ห้าแต่ว่ามื้อนั้นหั้นทิพย์บ่อยู่บ้านเนาะทิพย์เข้าในเมืองพาแม่ไปซื้อเครื่องอยู่พุ่นเนาะก็เลยกลับมาบ่ทันพี่น้อง ฮู้ช้าเกินไป <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องมาถวายนำยาฐานมื้อนี้สำหรับเงินนี่ไอ้เลขว่าช่วยสมทบเฮ็ดทางเนาะแต่ว่าทางนั้นเฮ็ดแล้วแล้วพี่น้องแต่ว่าสิมาถวายเข้าวัดเนาะเพื่อให้ยาฐานเพิ่นนำไปเพื่อบูรณะสร้างศาวัดวาอารามหรือว่าประกอบส่วนในการสร้างโรงธรรมนั่นเองพี่น้องตอนนี้ยาฐานเพิ่นก็อยู่ทางหลังเราแล้วเนาะ <laughs> โดยกราบนมัสการยาฐานโดย อันมีแฟนคลับเพิ่นฝากมาทำบุญ
บะ เออเพิ่นครับ เออมาเฮ็ดบุญบ่ลูก
โดย
เห็นบางหรือบ่นี่เห็น
ฮะ
เห็นบางบ่
บ้าง
บางบาง
เห็น
เออหันเด่นเนาะ
<laughs>
ถ้ามาเฮ็ดบุญเนาะจุดเลยนะอ่ะ
โดยมื้อก่อนนะก็หน่อยไปในเมืองแล้วมาบ่ทัน
ใช่นี่ก็เดี๋ยวไป
น้ำนองนี่เริ่มอยากบกแล้วเนาะ
แม่น
ยามแลง
แห้งเลยเดะนี่ ปกติก็เดือน เดือนห้าพู้นแหล้วมันจั่งแห้งส่ำนี้อันนี้ถือว่าแห้งไวเดะ
อือ แล้วก็นี่ทิดบางเด้อพี่น้อง
สวัสดี
ตอนนี้เพิ่นสิกแล้วเนาะ
แม่น
เป็นทิดบางแต่ก่อนเป็น
หายหน้าหายตาไปเลย
ยาบาง <laughs> เพิ่นก็เวียกหลายเนาะ
แม่นบ่
อันเพิ่นเพิ่นสิกแล้วแต่ว่าเพิ่นก็ยังติดตามช่วยเวียกของทางวัดอยู่เนาะ
แม่น บาง บางโอกาสก็ได้เรามาวัด บางโอกาสก็เวียกตัวเองอะนะ
อ๋อ โดย ว้าเย็นเนาะ
อืม
โอ้หมากนาววะนี่
อืมมะนาวมะนาว
หมากนาวหรือหมากเกี้ยง
มะนาวตัว
อันนี้อะไรลูก
มะนาวน้อยนี่
เอ๊ะใบมันคือบ่คือใบหมากนาว
มะนาว มะนาวอันนั้นมะนาวแป๊ะ
มันอยู่น้ำเดียวกกเดียวกกเดียวสองสายพันธุ์
โอ้ อันนี้ละแม่นเงินของอ้ายเล็กจากเมกาเพิ่น้ฝากมาทำบุญ
โอ เล็กอยู่รัฐเหรอ
จุฬาได้เนาะ
แคลิฟอร์เนียบ่แคลิฟอร์เนียหรือว่าอยู่รัฐเหนือ
<laughs> ลืมแล้วนะ เสียงบ่จื่อแล้วเพิ่นอยู่วัดใด
เออ อยู่รัฐ
เพิ่นก็เคยแบบช่วยสร้างนำตลอดเลยว่านะ
แม่นแหละ
แม่นเพิ่นก็อันนั้นมาตลอด
ให้อยู่จักรัฐเพิ่นอยู่นะ
โอ้โดยก็ลืมถามเพิ่นได้ตลอด
รัฐแคลิฟอร์เนียหรือรัฐ
บ่มีเลยบ่รู้เลยว่าอยู่ไส
ยาบ่เป็นหยังลูก
โดย
บ่เด้อ
โดย
สาธุอนุโมทาม้ิ
โอ มีแต่เจ้าภาพกับคนเดียวนั่นน่ะบ่
แม่นเจ้าภาพมีแต่อ้ายเล็กเลย
ด้วยบุญด้วยกุศลที่แม่ออก
บ่แนะนำ
หลานสาวได้น้อมนำมาซึ่งปัจจัยจากพ่อออกโยมโยมเพิ่นชื่อ
พอออกเล็ก
พ่อออกเล็ก
โดยจากอเมริกา
อยู่อเมริกาได้ฝากมาทำบุญกุศลอยู่ที่วัดธาตุนาธาตุลักคำเตียงบ้านเก่าตาแล้วนี่กับพอทานได้รับเรียบร้อยเลยเด้อพอออกเหล็กเลยเออลูกหลานทางพุ่นได้บุญได้ทำบุญมาฝากมาก็ขอให้เป็นกุศลผลทานนั้นล้ำเลิศประเสริฐในศาสตร์นี้มีชื่อปรากฏยศลือสาเด้อผู้ทำทานไปแล้วก็ดีเป็นของทานแก้วทานทิพย์เด้อให้ซุ่มให้เย็นอย่าเดือดอย่าร้อนอย่าไหม้คิดสิ่งหนึ่งประการใดหากเราคิดเลยคิดแล้วและเราทำทำกัดทำแล้วด้วยการเสียสละแล้วก็ดีผลอันนี้เป็นผลอันประเสริฐต่อยอดให้แก่ดวงดวงชะตาราศีของเฮาท่านทั้งหลายให้ขึ้นให้เกินให้เจริญเหมือนกันกับยอดไม้ป่งขึ้นป่งขึ้นป่งขึ้นเอ่อเป็นต้นไม้ลำยงลำยางสูงขึ้นสูงขึ้นใหญ่ออกใหญ่ออกใหญ่ออกเหมือนอย่างนี้แลขอให้ลูกหลานผู้ได้ทำทานไปแล้วก็ดีเป็นต้นพอออกอ่า
โอ้
อยู่ทางอเมริก
เล็กเนาะ
ออกเล็ก
า ออกเล็กพร้อมด้วยหมู่คณะก็ดีได้ทำทานไปแล้วก็ขอให้หมู่คณะจงได้รับความสุขความเจริญตามปรารถนาอันเป็นศีลเป็นธรรมแล้วจงสำเร็จสำเร็จดังปรารถนา
โดย
คือหั่งมีสีสุขเด้อมังมูลพูนสุขอยู่ดีมีสุขและกายอยู่เย็นเป็นสุขตลอดไปอุทิศให้ปู่ให้ย่าให้ตาให้นายอุทิศให้พ่อให้แม่ผู้เลี้ยงมาพาใหญ่อุทิศให้เจ้าน้ำบนให้กินใต้ดินบนให้อยู่ก็ดีเทวุฒเทวดาคุณนางน้ำนาคาก็ดีที่เป็นนักสมหักษามูลมรดกตกทอดเป็นแก้วแหวนเซนจริงก็ดีอยู่สั้นบาดาลก็ขอให้เพิ่นได้รับส่วนบุญกุศลดลบันดาลให้แก่ลูกหลานของเฮาสร้างลูกกุกขึ้นเด้อเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวยถึงหวยพัฒนาซุปเปอร์โลโตรางวัลที่หนึ่งเด้อทั้งในภพนี้และภพต่อไปบ่ให้บกเป็นหาดบ่ให้ขาดเครื่องวางสัพพะกะลังเต็มยืดคือเก่าให้ไหลเข้าเหมือนแม่น้ำงืมให้ไหลตื้มเหมือนแม่น้ำของแล้วอย่าเขินอย่าขาดลูกหลานเอ้ยคำคูณหมุนขึ้นเมื่อหน้าเด้อสุขใสร่ำรวยอายุวันโนสุขังพลังนางพุทธคตาวายะถาวาริวหาปูลาปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวตาวันตารายโยสุขิติกาโยโกภาวะอภิวาทนาสีริสานิจังพุทธาปาจายิโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุอโนสุขังภาลังมายัญจโกตกินาตินาสังคัมภิสุภาริติตาทิการตังอิตายาสตานาโสอุปกปติโสยติธัมมุจาอายังนิตาสิโตเปตนาปุสจกตาอุนัลลาภลัญจะภิกขุนัมมานุปตินังตุเมหิปุญญังปสุตังอานะปะกันติทุกขปัตตาจานิทุกขปัญญาปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกาวันตุสัพเพปิปามิโนเอตาวตาจาเมหิสัมปตังปุญญาสัมปตังสัพเพเทวาอนุโมทันตุสัพเพสัตตาอาเวลาวันตุสัพเพสัตตาอภัญญาปัสสาวันตุสัพเพสัตตาอานิคาวันตุสัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสุขีสุขี นะความสุขถูกตนะเกกาปารมีลูกหลานได้สร้างคุณงามความดีที่ในศาสตร์นี้ศาสนาเออลูกหลานจงกองขวางในชีวิตจิตใจเดินทางไปใกล้ไปไกลก็เฮอตลอดปลอดภัยเด้อลูกเอานั่นแหละ
สำหรับเงินที่อ้ายเล็กฝากมาเนาะก็ได้มอบได้ถวายนำยาฐานทนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้ก็สิได้
พาไปเบิ่งห้องน้ำ
พา พี่น้องมาเบิ่งห้องน้ำ
<laughs>
<laughs> ก็คือตอนนั้นอ้ายเล็กก็ได้ฝากเงินเพื่อมาสมทบเฮ็ดห้องน้ำคือกันเนาะ ตอนนี้แม่นเพิ่นก็บ่ทันได้แล้วเทื่อเนาะ
โดย แม่น
แต่ว่าอุปกรณ์อิหยังหั้นซื้อมาแล้วแต่บ่ทันได้ติดตั้ง
แม่น มีแต่ติดตั้งโหชักโครก
อันนี้คือว่าใส่เหล็กเพิ่นสิใส่หยังอันนี้
อ๋อ เพราะว่าเพิ่นสิตีแบบแล้วก็ท่อลูกไม้นี่
โอ้
เพิ่นให้มันแน่นนะว่าแล้วก็ให้มันแน่นกว่าเก่า
อืมเถเอาเนาะอันนี้ห้องหยังซะห้องอาบน้ำ
ตัวนี้ห้องอาบน้ำ
อ๋อเท่ากันบ่อันนี้ก็ห้องอาบน้ำ
ทางข้าง อันนี้จะเป็นห้องถ่าย
ห้องไทย
เลย
อ๋อห้องอาบน้ำห้องหนึ่งเท่ากันบ่ทางนี้สี่สี่ห้องทางนั้นก็สี่บ่
แม่น
ห้องแยกห้องหญิงชายเนาะ
แม่นแล้ว
แต่ว่าอุปกรณ์นี่พอหมดแล้วแม่นบ่
เอ่ออุปกรณ์นี่พอแล้วเพราะว่าวงกบเพิ่นก็ได้ซื้อมาเลยเด้บานประตูก็ซื้อมาแล้วแม่น
ซื้อหมดแล้ว อ๋อมีแต่รอ
ก็สิยังก็พวกกะโหลแล้วก็สี
อ๋อยังยังกะโหลกกับยังซีพี่น้อง
ประมาณนี้ อ่า
เพราะว่าอยู่นี่ก็ยังบ่มีห้องน้ำคือกันเด้
แม่น
<laughs> อันนี้ก็คือสำหรับห้องน้ำเนาะพี่น้องก็มีแฟนคลับท่านอื่นๆเนาะที่ว่าเพิ่นได้สมทบมาคือกันเนาะ
โดย
แล้วก็บัดนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งบ่อนที่เพิ่นจะตั้งก็คือศาลาโรงธรรมหรือว่าหอแจกเนาะ
แม่นแหละ
บ้านเฮาเอิ้นหอแจก
หอแจก <laughs> เพิ่นกำลังสิลงหอแจกเด้เพราะว่ามีทันได้มีหอแจกนะ
อยู่นี่นี่ตั้งบ่มีหอแจกหรือว่ามันถูกทำลายแต่สมัยก่อน
ตั้งไม่มีเลยมีแต่ศาลาน้อยๆทางหน้าเรานี่แหละ
โอ้ตั้งบ่มี อันตอนเป็นวัดหั้นใด
แม่น
อันนี้มันเก่าแก่มาเลยบ่เนี่ย
เก่าแก่เลย
โอ้
อ่าแล้วก็พร้อมกับพู้นแหละตอนเพิ่นสร้างธาตุแม่นเพิ่นเลยพู้นแหละเพิ่นก็เฮ็ดบ่อนพักพระสงฆ์แม่นเพิ่นเลยนี่นี่เด้บ่อนที่เพิ่นอันน่ะวางศิลาฤกษ์
ทิดบางก็ได้ถ่ายคลิปติ
บ่ค่อยไม่ได้มาซ้ำมื้อนั้น
เอาไปไส
ไปเวะทางอื่นก็ไม่ได้มาอันนี้จะเป็นแผ่น
โอ้ แผนศิลาจารึกพี่น้อง
อ่าแผ่นศิลาจารึก
พิธีวางศิลาจารึกศาลาโรงธรรมหลังใหม่วัดป่าลักคำเจียง
ที่ค่า
ทิคายุโกบ้านตะแล้วเก่าเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตสร้างขึ้นเมื่อวัน
โอ อาทิตย์
วันอาทิตย์วันที่ห้ามีนาคมคศสองพันยี่สิบสามกงกับมือขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสี่ปีขานพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลาสิบสี่โมงศูนย์ศูนย์นาทีเนาะพี่น้องก็คือมื้อก่อนหันพากันเถียงกันเรื่องพศคศกับอันคนอยู่ในอันบ้านหั้นนะแต่ว่า
เออ คศกับพศเนาะ
แต่ว่า คืออยู่ลาวนี่เพิ่นจะเปลี่ยนปีพศตามวันสงกรานต์เนาะ
แม่น
ฮอดสงกรานต์แล้วเพิ่นจึงเปลี่ยนเนาะพี่น้อง
เออ
ตอนนี้ยังเป็นปีหกห้าอยู่
แต่ว่าขศนี่ฮอดสิบสองแหละเพิ่นเป็นเนาะ
แม่น
อืม
คศนี่เปลี่ยนแต่ว่าพศนี่แม่นเปลี่ยนตอน
สงกรานต์
สงกรานต์นี่แล้วก็บ่อนสถานที่จะสร้างก็คือบ่อนนี้เลยแม่นบ่
แม่นบริเวณนี้เลยเพิ่นว่า
บริเวณนี้เลยพี่น้อง
เออ เท่าไหร่ก็เพิ่นว่าสิบ สิบเก้าคูณ
สิบ เก้าคูณสามสิบ
อ่าสิบเก้าคูณสามสิบ
สำหรับศาลาโรงธรรมพี่น้องก็สำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากร่วม โมนำเพิ่นเนาะหรือว่าสร้างศาลาโรงธรรมนำเพิ่นก็ขอเรียนเชิญเด้อพี่น้องขอเชิญชวน
แม่น เชิญชวนอันร่วมสร้างบุญสร้างกุศลนำกัน อ่า ต่อไปเพิ่นก็สิได้สร้างศาลาเพิ่นเพิ่นนี่แหละ อ่า แล้วก็ห้องน้ำก็ยังสีบ่ประมาณนี้ อ่า เป็นสีเป็นกะโหลประมาณนี้แหละเนาะ
โดยอ่ากะขอเรียนเชิญเนาะพี่น้องสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากร่วมทำบุญกับวัดตะแลวเก่าซึ่งเป็นวัดเก่าแก่เนาะ
แม่น
ตั้งแต่สมัยก่อนๆพี่น้องแต่ก่อนนี้เพิ่นเคยมีประวัติก็คือเม็ดข้าวใหญ่เนาะ
แม่นแหละ
แต่ว่าหากปัจจุบันนี้บ่หลงเลือนแล้วพี่น้อง
มีเห็นแล้ว
ไปตามกาลเวลาแหละเนาะ
เออ
<laughs> เรื่องเม็ดข้าวใหญ่ผู้ใดพอรู้เนาะคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อพี่น้องใครเคยได้ยินเนาะพี่น้องท่านใดเคยได้ยินได้ฟังแต่ก่อนที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเล่าเนาะ
<chuckles> แม่น
ก็ถือว่าภารกิจในมื้อนี้ก็สำเร็จแล้วพี่น้องก็คือได้มาถวายเงินเนาะนำยฐานทศหรือว่านำวัดตะแลวเก่านำทิศบางเนาะเพื่อร่วมสร้างก็คือแล้วแต่เพิ่นจะสรรงบประมาณก็คือสิแม่นมาโฮมกับ
โดย โดย การสร้างของศาลา
งบเพื่อสร้างศาลาโรงธรรมเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดผ้าป่าหลายครั้งเนาะ
โดย <chuckles> แม่นแหละโอ้
สองเทื่อบ่
สองเทื่อพู้นนะทั้งกฐินพร้อม
สองเทื่อทั้งกฐินทั้งบุญต่างๆเนาะเพื่อฮีบโฮมเพื่อมาสร้างศาลาโรงธรรม
เออ แม่น โดย
ขึ้นเนาะพี่น้องกะขอเชิญอีกเทื่อนึงพี่น้องกะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุญขอบใจหลายสำหรับไอเล็กเนาะก็ทำบุญร่วมกับสองทิพย์
ทิพย์โดย
หลายครั้งแล้วก็ทำบุญมาเรื่อยๆก็ขอให้ไอเล็กพร้อมด้วยแฟนคลับญาติพี่น้องทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนเหตุการณ์ใดก็ขอให้เจริญก้าวหน้าเนาะการกุงหุงเฮือมือสุขุสุคนเด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆแล้วก็สำหรับคลิปนี้ทิพย์ก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี
สบายดี บ๊ายบาย